สำนักงานเกษตรอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเกษตรอำเภอโนนสูง มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด สิบหก ราย โดยมีนายฐิติพัฒน์ ชันถาวร เป็นเกษตรอำเภอโนนสูง การติดตามการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี ครั้งที่ ห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ โครงการทะเบียนเกษตรกรและบริหารจัดการสารสนเทศการเกษตรด้านพืช หนึ่ง กิจกรรมการจัดเก็บและปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ การประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือน การประชุมคณะกรรมการตำบล สอง กิจกรรมการจัดทำผังแปลงเกษตรกรรมดิจิทัล ได้ดำเนินการวาดแปลง ข้อมูลณวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความก้าวหน้าร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า การประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่าย สพก และแปลงใหญ่ครั้งที่ สาม ณ เครือข่าย สพก เกษตรผสมผสานบ้านดอนปุตาโพ หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมการพัฒนาเกษตรกร การเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ ณ สพก หลักอำเภอโนนสูง และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านหนองนา หมู่ที่ เก้า ตำบลพลสงคราม กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน จำนวน สอง โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนบ้านดอนชมพู และโรงเรียนบ้านศรีสุข เพื่อส่งเสริมการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับยุวเกษตรกรอย่างมีศักยภาพ จัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ได้แก่กลุ่มผู้ทำไม้กวาดตำบลวิง เป็นการรวบรวมผู้ทำไม้กวาดในพื้นที่ โดยใช้การบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่สมาชิกในครัวเรือน ติดตามการดำเนินงานของ Smart Farmer และ Young Smart Farmer อำเภอโนนสูง ติดตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่การเกษตร ตำบลมะค่า อำเภอโนนสูง กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต ติดตามโครงการมอบเงินล้านรับขวัญหลานย่าโม ณ ศาลาประชาคมบ้านสะพวน หมู่ที่ สี่ ตำบลดอนชมพู มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้า ราย และได้รับสนับสนุนกล้าไม้รายละ ห้าสิบ ต้น ติดตามโครงการบำนาญประชาชนปลูกต้นไม้เป็นเงินออม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลดอนชมพู และหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง ติดตามโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อปรับเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรในแปลงใหญ่ ติดตามประเมินผลโครงการและประชาสัมพันธ์สร้างการตระหนักรู้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตร ร่วมการเสวนาแนวทางการส่งเสริมการผลิตมะขามเทศด่างเพื่อการค้า เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของมะขามเทศเป็นพืชเศรษฐกิจเชิงพาณิชย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเสวนา ณ สวนยาหน้าวัด อำเภอปากช่อง กลุ่มอารักขาพืช ติดตามโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สร้างความเข้มแข็งในการดำเนินงานคลินิกพืช และการบริหารจัดการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สนับสนุนการปฏิบัติงานและประเมินศักยภาพหมอพืชชุมชน พัฒนาเครือข่ายความรู้และบริการด้านการจัดการสุขภาพพืช ส่งเสริมการควบคุมศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน